ชม วันนี้ก็พามาดูอินทผลัมนะคะ สายพันธุ์ เจ เจ Red นะคะ เจ เจ วัน นะคะ เนี่ยค่ะ สายพันธุ์ลูกสีแดงนะคะกำลังเข้าสีเลย วันนี้จะพามาชิมนะคะ ให้ลูกค้าที่มาชมสวนชิมนะคะอะลองชิมดูค่ะ
นี่ค่ะ
ไหนคะลูกใหญ่ไหมคะ
ใหญ่ไหมคะ ใหญ่มากเลยค่ะ
ไหนดูซิอันนี้อันนี้ยังสุกไม่มากนะคะ ประมาณเพิ่งจะเข้าสียังไม่สุกนะคะ เพิ่งจะเข้าสีอะลองชิมดู ลองชิมดูนะคะ อืม เป็นไงคะรสชาติ
อืม อร่อยค่ะ
รส
มันจะออกแบบหวาน จะจะเปลือกหมาไปนิดๆนะ แต่ว่ามันก็หวานโอเค
จ้ะ อืม
โอเคค่ะ
รสชาติกรอบหรือว่าเป็นยังไงมั่ง
กรอบ กรอบ
แล้วมีฝาดไหม
นิดนึง แต่ถ้าเป็นผลสุกมันก็จะโอเคกว่านี้
ค่ะ
ที่สุกเต็มที่แล้ว อันนี้คือยังไม่เต็มที่ใช่ไหมคะ ที่ให้ชิมอ่าโอเค
ใช่ใช่ยังไม่เต็มที่อีกประมาณหนึ่งเดือนน่าจะสุกเต็มที่
ค่ะ ถ้าเต็มที่ก็คงจะหวานมากกว่านี้ โอเค
ค่ะ
แต่รสชาติโอเคมากค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่มาชมสวนที่มาชิม
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
นะคะ ลูกใหญ่ไหมโอเค
อืม
ติดดีเลย ออกลูกปีแรกนะคะ ปีนี้ นี่คือสายพันธุ์ เจ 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 วัน นะคะ เนี่ยอันนี้ก็จะมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะคะ รุ่นสาม โอเคค่ะ ขอบคุณลูกค้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ